เพจแอดมินต้น TP7 ซื้อขายรหัส ROV ปลอดภัย 100%ไม่โกง ไม่เกรียน ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม SOGER ตอนนี้ก็อยู่ในเกม ROV เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น eland'orr แบบละเอียดสำหรับวันนี้ผมจะแนะนำทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น skill combo skill rune ไอเทม พลังแฝง Challenger Skill และแนวทางการเล่นต่างๆของ eland'orr แบบละเอียดครับสำหรับคลิป eland'orr นะครับมีน้องในช่องขอมานานมากๆแล้ว แต่ผมไม่มีโอกาสทำให้สักทีนะครับสำหรับคลิปนี้เนื้อหาจะมีอะไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูในคลิปกันเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็มาเริ่มจากเรื่องของ rune ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ eland'orr นิยมใช้เซต rune อยู่แค่เซตเดียวนะครับ แน่นอนครับใช้เป็นเซต rune ของคี16 ใช้เป็น rate 10 เม็ดสปิริต10 เม็ดแล้วก็คอ 10 เม็ดสถานะที่จะได้ก็คือพลังโจมตีบวก 9 อัตราการ critical บวก 16%เจาะเกราะบวก 64 ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 10%ความเร็วในการโจมตีบวก 10%นั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซตไอเทมของ eland'orr นะครับสำหรับวันนี้ผมจะแนะนำทั้ง 2ตำแหน่งเลย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง jungle และก็ตำแหน่งของตัวยืนเลนครับ ก่อนอื่นก็เริ่มจากตำแหน่งของตัว jungle ก่อนเลยครับ แน่นอนครับชิ้นแรกออกเป็นไอเทมฟาร์มชิ้นเล็ก ชิ้นที่2นะครับเราเป็น carry ตำแหน่ง jungle ต้องออกเป็น War Boots ก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการอัปเกรดไอเทมฟาร์มครับ แล้วก็อัปเกรดเป็น Firestorm Bow ครับ จากนั้นไอเทมชิ้นที่3ครับ เราจะขึ้นเป็น Cape Senti นะครับ จากนั้นไอเทมชิ้นที่4ครับจะขึ้นเป็น Slip Sting ชิ้นที่ 5 จะขึ้นเป็น Bow of Slaughter ชิ้นที่ 6 จะออกเป็น Blade of Eternity หรือว่าก่อเกิดนะครับสำหรับเซตไอเทมเซตนี้ผมแนะนำให้ออกช่วงที่เกมมันได้เปรียบมากๆครับหรือเกมนำมากๆนั่นเอง ต่อมาจะเป็นเซตไอเทมของ eland'orr ในตำแหน่งของตัว jungle เซตที่2นะครับสำหรับเซตไอเทมเซตที่ 2 จะปรับเปลี่ยนไอเทมเล็กน้อยนะครับชิ้นที่ 4 จะขึ้นเป็น Bow of Slaughter ชิ้นที่ 5 จะขึ้นเป็นมุรามาสะนั่นเองครับเซตไอเทมเซตนี้เป็นเซตไอเทมของ carry jungle พื้นฐานนะครับสำหรับทั้ง2เซตไอเทมครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบและก็สถานการณ์ในเกมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเซตไอเทมของ eland'orr ในตำแหน่งของตัวยืนเลนครับชิ้นที่ 1 แน่นอนครับออกเป็น War Boots ชิ้นที่ 2 ออกเป็น Cape Senti ชิ้นที่ 3 ออกเป็น Slip Sting ชิ้นที่ 4 ออกเป็น Bow of Slaughter ชิ้นที่ 5 ออกเป็นมุรามาสะชิ้นที่ 6 ออกเป็น Blade of Eternity หรือว่าก่อเกิดนั่นเองครับนี่คือเซตไอเทมในตำแหน่งของตัวยืนเลนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซตพลังแฝงของฮีโร่ตัวนี้ครับ สายหลักก็แน่นอนครับ ใช้เป็น Endless Cycle หรือว่าตายเกิดครับ ถึงจะโดน nerf มาแล้วก็ยังได้รับความนิยมในการใช้เหมือนเดิมนะครับ เวล1ครับใช้เป็น Mark of Frost หรือบางคนจะใช้เป็น Recovery Plus ก็ได้นะครับ พลังแฝงที่ปรับมาใหม่ ต่อมาก็จะเป็นพลังแฝงสายรองครับ สามารถใช้ได้ทั้งหมด 2 รูปแบบนะครับ เริ่มจากรูปแบบแรกครับ ใช้เป็น Shadow Blade นะครับ combo กับ Deathly Call ต่อมาจะเป็นรูปแบบที่ 2 ครับ ใช้เป็น Act of Sacrifice combo กับ Holy Verdict นะครับ หรือบางคนจะใช้เป็น Blessing ก็ได้เหมือนกันครับ ต่อมาจะเป็นพลังแฝงสายหลักรูปแบบที่ 2 ครับ ใช้เป็น Sacred Protection หรือว่าโล่นั่นเองครับสำหรับพลังแฝงรูปแบบนี้ครับ แน่นอนครับ เราจะมีโล่เด้งขึ้นมาทำให้จังหวะ teamfight จังหวะ trade เลือดนั้นเราได้เปรียบมากๆครับ แต่ว่าพลังแฝงรูปแบบนี้ไม่ได้รับความนิยมเหมือนกับ Endless Cycle หรือว่าตายเกิดนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบและก็ความถนัดละกันนะครับสำหรับสายรองกับเวลหนึ่งก็แน่นอนครับ ยังสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ Challenger Skill ของ eland'orr ครับ ตำแหน่ง jungle แน่นอนครับ บังคับใช้เป็น Punish อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นตำแหน่งยืนเลนนะครับ จะนิยมใช้อยู่ทั้งหมด 2 รูปแบบครับ รูปแบบแรกจะเป็น Sprint รูปแบบที่ 2 จะเป็น Flicker ครับสำหรับสายยืนเลนสามารถปรับเปลี่ยนตามความชอบได้ 2 รูปแบบนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมจะขอแนะนำการตั้งค่าของฮีโร่ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับการตั้งค่าของ eland'orr ครับ ผมแนะนำให้เป็นโจมตีฮีโร่ที่มีพลังชีวิตน้อยสุดนะครับ นี่เป็นรูปแบบการตั้งค่าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแล้วครับ ต่อมาผมจะขออธิบายสกิลของ eland'orr แบบคร่าวๆนะครับ ย้ำนะครับแบบคร่าวๆ เริ่มจากสกิลติดตัวหรือว่า passive ของมันก่อนเลยครับ การโจมตีของ eland'orr นะครับ ถ้าโดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามจะทำการติด stack ไว้ที่เป้าหมายที่เราโจมตีโดนครับ จะเป็น stack ของผีเสื้อครับ เมื่อครบ3 stack จะระเบิดออกพร้อมกับสร้างความเสียหายเวทครับ เดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับ ตี1ครั้ง สังเกตไหมครับ จะมีสัญลักษณ์ผีเสื้อขึ้น 2 ครั้ง แล้วก็ครั้งที่ 3 ครับ จะระเบิดออกพร้อมกับสร้างความเสียหายเวท นอกจากนี้ทุกครั้งที่ฮีโร่ตัวนี้ใช้สกิลครับ การโจมตีครั้งถัดไปของมันจะเป็นการโจมตีในรูปแบบของการโจมตีเบิ้ลหรือการโจมตี 2 ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิล1สกิล2รวมถึง ultimate ครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ สกิล1ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะตีเบิ้ล กดกลับมาก็ตีเบิ้ลเหมือนเดิม สกิล2ครับ ตีเบิ้ลครับ ปึ๊บปึ๊บกดอีก1ครั้ง ตีเบิ้ลเหมือนเดิม ultimate ครับ ตีเบิ้ลปึ๊บปึ๊บกดอีก1ครั้งก็ตีเบิ้ลเหมือนเดิมครับ ต่อมาจะเป็นสกิล1ของ eland'orr ครับ เราจะทำการพุ่งไปยังทิศทางที่เรากำหนดครับ พร้อมกับทิ้งผีเสื้อไว้ยังจุดเริ่มต้นของเราครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดซ้ำอีกหนึ่งครั้งได้เพื่อกลับมายังผีเสื้อครับ ต่อมาจะเป็นสกิล2ของ eland'orr ครับ เมื่อเรากดใช้จะทำการปล่อยผีเสื้อ พร้อมกับสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่โดนนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สามารถกดซ้ำได้หนึ่งครั้ง เพื่อ teleport ไปยังผีเสื้อเหมือนเดิมครับ ต่อมาจะเป็นสกิล ultimate ของฮีโร่ตัวนี้ครับ เมื่อเรากดใช้จะทำการผลักฮีโร่ฝั่งตรงข้าม ที่อยู่ในระยะของสกิลออกไปนะครับ พร้อมกับสร้างความเสียหายเวท ยกตัวอย่างเช่นผลักออกไปปุ๊บ พร้อมกับปล่อยผีเสื้อไปด้วยครับ แล้วก็สามารถกดซ้ำหนึ่งครั้ง เพื่อ teleport ไปยังผีเสื้อได้ครับ สกิล ultimate ของฮีโร่ตัวนี้สามารถพลิกแพลงการใช้ได้หลายรูปแบบมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราจะใช้สกิล ultimate ผลักฝั่งตรงข้ามกลับไปหาเพื่อนครับ และเราก็กด teleport ไปโจมตีฝั่งตรงข้ามได้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ หรือบางทีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามกำลังจะเข้ามาล้วงเรานะครับ เราก็สามารถใช้ ultimate ในการผลักฝั่งตรงข้ามหนีออกไปได้ครับ ถ้าเราอยากสวนกลับ เราก็กด teleport ไปสวนกลับแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันสามารถพลิกแพลงการใช้ได้หลายรูปแบบนะสำหรับ ultimate ของมันครับ สำหรับสกิลของ eland'orr นะครับ ใครจะอัพเป็นสกิล1นำก็ได้หรือสกิล2นำก็ได้นะครับ มันไม่ผิดนะครับ มันขึ้นอยู่กับความชอบและก็ความถนัดนะครับ ส่วนตัวผมจะอัพเป็น2นำครับ ฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากฮีโร่ carry ตัวอื่นครับ ที่เอามาเล่นเป็นตำแหน่ง jungle ปกติแล้ว carry jungle จะสร้างได้เพียงแค่ความเสียหายกายภาพใช่ไหมครับ แต่ฮีโร่ตัวนี้มันดันอินดี้แล้วก็โกงครับ มันสามารถสร้างได้ทั้งความเสียหายเวทและก็กายภาพในตัว ถ้าของมันนำครับ ไม่ต้องแปลกใจที่ว่าทำไม tank หรือ fighter ฝั่งตรงข้าม ไม่สามารถยืนค้ำได้ครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ combo skill ของฮีโร่ตัวนี้ครับ eland'orr เป็นฮีโร่ที่ไม่มี combo ตายตัวนะครับ ใช่ครับ ไม่มี combo ตายตัว หรือบางคนจะชอบเรียกมันว่าไม่มี combo ก็ได้ครับ นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ผมทำคลิปนี้ออกมาช้า เพราะว่าฮีโร่ตัวนี้จำเป็นต้องพลิกแพลงการใช้สกิลเองครับ ไม่เชื่อลองไปดูตามช่อง YouTube ต่างๆ เลยนะครับ ไม่มีคนไหนนะครับที่กล้าพูดว่ามันมี combo ตายตัว เพราะมันเป็นตัวที่เหมือนจะเล่นง่าย แต่มันก็เล่นยากครับ เพราะจำเป็นต้องพลิกแพลงการใช้ combo skill เองครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะแนะนำเทคนิคในการพลิกแพลงการใช้สกิลของฮีโร่ตัวนี้ให้ดูทีละรูปแบบนะครับ เริ่มจากรูปแบบแรกก่อนเลยครับ เป็นรูปแบบที่ได้รับความนิยมมากในการใช้เหมือนกันครับ ก็คือเป็นการใช้ ultimate ในการย่นระยะทางเข้าไปโจมตีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามครับ เราจะทำการใช้ ultimate ไปก่อนนะครับ แล้วก็กด ultimate ปุ๊บสกิล1เข้าไปตีตีตีสกิล2ตีตีตีสกิล1ออกมาครับ ตรงส่วนนี้ผมอยากให้เราโฟกัสเพียงแค่การใช้ ultimate ในการย่นระยะทางเข้าไปเพียงแค่นั้นนะครับ การที่เราใช้ ultimate เข้าไปแล้วก็สกิล1ครับจะทำให้เราเข้าหาฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายมาก และสามารถทำให้เราไล่ยิงและเก็บ kill ได้แบบ easy เลยครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเราเลยครับ ว่าจะไล่ยิงต่อหรือว่าใช้สกิล2หรือไม่ก็ใช้สกิล1กลับมา มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในเกมนะครับ ต่อมาจะเป็นรูปแบบที่ 2 ครับ เป็นการใช้สกิล1เข้าไปแล้วก็ใช้ ultimate ครับ วิธีการทำก็ง่ายนิดเดียวครับ ก่อนอื่นก็สกิล1เข้าไปกดตีครับ ultimate ผลักครับ กดตีเรื่อยๆครับ ไล่ตีเรื่อยๆ แล้วก็สกิล2กดตีครับ แล้วก็สกิล2กดตีครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้หนีไปนะครับ เราจะทำการใช้สกิล1กดตีครับ ultimate กดตีครับ สกิล1กดตีครับ สกิล2กดตีครับ แล้วก็สกิล2กดตีครับ ตรงส่วนนี้การใช้ ultimate ควรจะผลักฝั่งตรงข้ามไปติดกำแพง หรือไม่ก็ผลักกลับมาหาเพื่อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรูปแบบที่ 3 ครับ เราจะทำการใช้ skill 1ไปก่อนกดตีครับ skill 2กดตีครับ พอฝั่งตรงข้ามตายก็กด skill 1กลับมาครับ ถ้าของเรานำนะครับ การทำเพียงแค่นี้ก็สามารถเก็บฝั่งตรงข้ามได้แบบ easy แล้ว แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ตายนะครับ เราจะทำการกด 1 เข้าไปตี กด 2 ครับ ไล่ตีไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็ ultimate เข้าไปแล้วก็กดตีครับ ultimate เข้าไปแล้วก็กดตีอีก 1 ครั้งครับ มันจะสามารถทำให้เราไล่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เก็บ kill ได้แบบ easy เหมือนกันครับ สำหรับรูปแบบที่ 3 นี้ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบที่ได้รับความนิยมมากในการใช้นะครับ เพราะมันจะทำให้ eland'orr นั้นได้เปรียบมากๆ มันจะทำให้ eland'orr นั้นสามารถเก็บฝั่งตรงข้ามได้แบบ easy เลย ต่อมาจะเป็นรูปแบบที่ 4 นะครับ เป็นรูปแบบที่เราดักซุ่มอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคิวเลนกำลังวิ่งมาพุ่ม แต่เราดักพุ่มอยู่ครับ เราจะทำการกด ultimate ครับผลักไปแล้วก็กดตีครับ ultimate เข้าไปกดตีครับ skill 2ครับ กดตีครับ แล้วก็ skill 2แล้วก็กดตีครับ แล้วก็ 1 แล้วก็กดตี แล้วก็ 1 แล้วก็กดตีครับ หรือไม่บางคนจะทำอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับ ก็คือกด ultimate ไปก่อน กดตีครับ ultimate กดตี skill 1กดตี skill 1กดตี skill 2กดตีครับ แล้วก็รอจังหวะ skill 2เข้าไปกดตี แบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ไล่ตีไปเรื่อยๆครับสำหรับรูปแบบนี้จะนิยมใช้ในจังหวะที่เราดักพุ่มอยู่ครับ เพราะมันจะทำให้เราสามารถดักเก็บฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้แบบ easy มากๆ ต่อมาจะเป็นรูปแบบที่ 5 ครับ เป็นรูปแบบที่ skill 1ของเราติด cooldown อยู่ครับ แล้วฝั่งตรงข้ามวิ่งมาพอดี ยกตัวอย่างเช่น 1 ติด cooldown ครับ ฝั่งตรงข้ามวิ่งมาปุ๊บ skill 2กดตีครับ แล้วก็ skill 2กดตีตี ultimate ครับ กดตีตี ultimate เข้าไปกดตีตีครับ skill 1 cooldown กลับมา 1 ตีตีครับ 1 ตีตีครับ หรือไม่บางคนอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ครับ 1 ติด cooldown อยู่นะครับ อาจจะใช้เป็น ultimate ตีตี ultimate ตีตีครับ แล้วก็ skill 2ตีตี แล้วก็ skill 2ตีตี skill 1 cooldown กลับมา 1 ตีตี 1 ตีตี แล้วก็ไล่ตีไปแบบนี้ก็ได้ครับ ตรงส่วนนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ ทั้ง 5 รูปแบบที่ผมยกตัวอย่างมา เราควรปรับใช้ตามสถานการณ์ในเกมนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมก็ได้ครับ เพราะบางทีแต่ละคนมันมีรูปแบบการใช้ skill ที่แตกต่างกันออกไปครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับฮีโร่ตัวนี้มันไม่มี combo ตายตัว ผมแค่ทำเป็นรูปแบบในการยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เราสามารถปรับใช้ได้อีกหลากหลายรูปแบบมากๆ ผมทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ และนอกจากนี้ครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับว่า eland'orr เป็นฮีโร่ตำแหน่ง carry ในการตีของ eland'orr ครับมันสามารถรีด damage ออกมาได้เร็วมากอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องอาศัย passive หรือ skill ติดตัวในการตีเบิ้ลทุกครั้งที่ใช้ skill ก็ได้ครับ บางทีเราใช้ skill ไปปุ๊บตีเบิ้ลเสร็จเราสามารถไล่ตีแบบปกติต่อได้ครับ เพราะฮีโร่ตำแหน่ง carry มันสามารถจ่าย damage ได้แบบต่อเนื่องอยู่แล้วครับ ต่อมาผมจะแนะนำเทคนิคในการเปลี่ยนไอเทมแบบฉับพลันนะครับ เทคนิคนี้บังคับใช้กับตำแหน่ง jungle และก็ตำแหน่งของ carry และก็อีกหลายตำแหน่งนะครับ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็คือเปลี่ยนจากก่อเกิดเป็นเคียวแบบฉับพลันใช่ไหมครับ ก่อนอื่นให้เรากดไปที่เคียวก่อนครับ แล้วก็กดซื้อล่วงหน้า จากนั้นจังหวะที่เราตายครับ เรากดขึ้นมาขายก่อเกิดทิ้ง และเคียวจะปรากฏขึ้นมาให้เราซื้อแบบ easy นะครับ สำหรับ eland'orr นะครับมันเป็นฮีโร่ช่วงต้นเกมถึงกลางเกมครับนี่เป็นช่วงเวลาที่ eland'orr จะเก่งมากๆแต่พอเข้าไปช่วง late game ฝั่งตรงข้ามมีของครบ 6 ช่องเหมือนเราฮีโร่ตัวนี้จะเริ่มอ่อนลงแล้วครับและนอกจากนี้ฮีโร่ตัวนี้มันจะแพ้ทางพวกที่มี damage แรงๆหรือไม่ก็มี skill ในการจับมี skill stun เป็นต้นครับยกตัวอย่างเช่นคาเฟนี่ครับเป็นหนึ่งตัวที่ eland'orr แพ้ทางช่วง late game ครับคาเฟนี่ดึงเลเซอร์ออกมายิง 2 นัด eland'orr ตายทันทีนะครับซึ่งก็เป็นตัวแก้ทางธรรมชาติของกันอยู่แล้วนอกจากนี้ก็จะมีตัวอย่างพวกดาร์ซี่ครับ ultimate ดาร์ซี่จับ eland'orr ก็ตายทันทีนะครับพอโดนจับช่วงต้นเกมกับกลางเกมครับเราควรจะเดินเกมให้ได้เปรียบและรีบจบเกมให้เร็วที่สุดครับไม่งั้นช่วง late game มันจะเล่นลำบากมากเพราะฝั่งตรงข้ามมี damage ที่แรงรวมถึงฝั่งตรงข้ามก็จะมี CC ที่เยอะขึ้นด้วยครับ eland'orr มันจะเสียเปรียบนะครับเนื่องจากว่าระยะยิงมันค่อนข้างจะใกล้มาก ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนเล่น eland'orr แบบละเอียดนะครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับน้องๆที่ขอมาได้ไม่มากก็น้อยนะครับฮีโร่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะสอนได้ยากแตกต่างจากตัวอื่นนะครับเพราะตัวอื่นมันมี combo ใช่ไหมล่ะแต่ฮีโร่ตัวนี้มันจำเป็นต้องปรับใช้ skill ตามสถานการณ์ในเกมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ